สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
ครึ่งเดือนผ่านไปเพียงพริบตาเจียงอี้ออกจากสันโดษอย่างตรงเวลาและหลังจากที่ได้สนทนากับเฉียนว่านก้วนแล้วเขาก็ตัดสินใจออกเดินทางเมืองเทพประธานอยู่ในความสงบและสมาคมการค้าก็ได้เริ่มสร้างขึ้นมาใหม่ หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่ยอดขันทีสวรรค์หลายๆคนก็ไม่กล้ามีปัญหากับกลุ่มเจียงอี้และเฉียนว่านก้วน ปราสาทเจียงกลายเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดในเผ่าเทพประธาน ดังนั้น เจียงอี้จึงรู้สึกมั่นใจที่จะทิ้งทุกคนไว้ที่นี่ ครั้งนี้เดิมทีเขาวางแผนที่จะมาคนเดียวเนื่องจากเขาไม่ได้จะมาเที่ยวพักผ่อน แต่เจียงเสี่ยวหนูยืนกรานจะออกมาด้วย หลังจากที่พิจารณาจากข้อเท็จจริงที่นางไม่มีศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์ขนนกสีหมึกขั้นที่3และไม่สามารถฝึกฝนได้ เขาก็เลยตกลงให้นางมาด้วย เจียงเสี่ยวหน่วยมีบุคลิกที่สันโดษและนอกจากมีสัมพันธ์ที่ดีกับซูรั่วเสวียเล็กน้อยแล้ว นางยังไม่สามารถเข้ากับเฟิ่งหลวน หยุนเฟยและคนอื่นๆได้นางไม่มีงานอดิเรกใดๆและนางจะมีความสุขก็ต่อเมื่อนางติดตามเจียงอี้แม้ว่าจะไม่มีอะไรให้คุยแต่การได้อยู่ข้างๆเจียงอี้นั้นก็ทำให้นางพอใจแล้ว การเดินทางไปสู่ใจกลางทะเลลึกไร้สิ้นสุดนั้นเป็นการเดินทางที่ยาวนาน หากไม่ได้เดินทางเร็วอย่างเรือลิขิตสวรรค์พวกเขาต้องใช้เวลาอยู่หลักเดือน แต่เจียงอี้ไม่จำเป็นต้องคิดเรื่องพวกนี้เลยเพราะเชี่ยนเชี่ยนกล่าวอย่างชัดเจนว่าเทวาทมิฬพาพวกเขามาได้ เดิมทีเจียงอี้คิดว่าเทวาทมิฬจะแบกพวกเขาแล้วบินไป แต่เขาไม่ได้คาดคิดว่าเมื่อเขามาหาเชี่ยนเชี่ยนที่เรือนรับรองเล็กซือถูและบอกว่าตัวเขาจะออกเดินทางแล้ว เทวาทมิฬก็บินไปบนฟ้าขณะที่ร่างของเขาส่องแสงสีดำและกลายร่างเป็นร่างเดิมซึ่งคือมังกรทมิฬขนาดยักษ์ จากนั้นเขาก็พูดอย่างเย็นชาว่าทุกคนขึ้นมาข้างบน เชี่ยนเชี่ยนบยักหน้าให้ซือถูอีเนียนก่อนที่นางจะบินขึ้นไปบนหัวของมังกรทมิฬ จากนั้นเจียงอี้และเจียงเสี่ยวหน่วยก็มองหน้ากันอย่างตกตะลึง เทวาทมิฬตนนี้เป็นเจ้าอสูรพวกเขาอาจไม่รู้ความแข็งแกร่งที่แน่ชัดของเขาแต่ก็น่าจะเป็นไปได้สูงที่เขาจะอยู่ขอบเขตกึ่งเทพแล้วจะให้เขากับเจียงเสี่ยวหน่วยเหยียบหัวของเทวาทมิฬได้อย่างไร เมื่อเชี่ยนเชี่ยนเห็นเจียงอี้ลังเล นางก็หัวเราะและพูดว่าเจียงอี้ไม่เป็นไรหรอกเจ้าช่วยท่านบรรพบุรุษออกมาจากราชวังจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ลี้ลับ และนั่นเป็นความกตัญญูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเผ่าปีศาจแห่งทะเลลึกไร้สิ้นสุด ลุงทมิฬไม่คิดมากหรอก ดวงตายักษ์ใหญ่ของเทวาทมิฬมองไปที่เจียงอี้และพูดอย่างเฉยเมยว่า เร็วเข้าท่านจักรพรรดิกำลังรอเราอยู่ ก็ได้ เจียงอี้ไม่ได้พยายามที่จะโต้เถียงอีกต่อไปขณะที่เขาอุ้มเจียงเสี่ยวหนูและพุ่งขึ้นไปบนศีรษะของเทวาทมิฬ เทวาทมิฬกวาดตามองไปยังซือถูอ้าวและปรมาจารย์ตระกูลซือถูซึ่งถือเป็นการอำลา ร่างอันใหญ่โตของเขาหมุนเล็กน้อยก่อนที่จะกลายเป็นภาพหลังและบินขึ้นไปบนฟ้าเหนือเมือง นั่นท่านใต้เท้าเทวาทมิฬไม่ใช่หรอ ใต้เท้าเทวาทมิฬกำลังจะกลับ องค์หญิงเชี่ยนเชี่ยนกำลังจะกลับไปอีกครั้ง ไม่สิทุกคนดูนั่นเร็ว มีคนสองคนยืนอยู่ข้างองค์หญิงเชี่ยนเชี่ยน เจียงอี้นั่นคือเจียงอี้และน้องสาวของเขา เจียงอี้ขึ้นไปยืนบนหัวของใต้เท้าเทวาทมิฬได้จริงๆ นั่นคือเจ้าอสูรเลยนะ พวกเขาจะไปยังทะเลลึกไร้สิ้นสุดกันหรือ เมื่อเทวาทมิฬกำลังโบยบินขึ้นฟ้า เขาก็ได้รับความสนใจจากจอมยุทธในเมืองนับไม่ถ้วนทันที เมืองนี้มีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้งขณะที่เจียงอี้กลายเป็นผู้เลื่องชื่อในเมืองและทุกคนก็ให้ความสนใจกับทุกๆการเคลื่อนไหวของเขา เทวาทมิฬเมินเฉยต่อเสียงซุบซิบในเมืองอย่างสิ้นเชิงขณะที่เขาบินขึ้นที่สูงไปพร้อมกับกลิ่นไอที่เปล่งประกาย ในไม่ช้าเขาก็พุ่งออกจากม่านพลังของเมืองเทพประธานไปและมุ่งหน้าไปยังทะเลลึกไร้สิ้นสุด เร็วอะไรเช่นนี้ เจียงอี้และเจียงเสี่ยวหน่วยเห็นเมืองเทพประธานหดลงเหลือขนาดเท่ากำปั้นขณะที่ผู้คนนับไม่ถ้วนกลายเป็นเหมือนมด เมืองเทพประธานค่อยๆห่างออกไปเรื่อยๆและในชั่วพริบตา พวกเขาก็มองไม่เห็นเมืองเทพประธานอีกต่อไป ทั้งคู่ต่างตกตะลึงอย่างเงียบๆขณะที่พวกเขามั่นใจแล้วว่าความแข็งแกร่งของเทวาทมิฬนั่นอยู่ขอบเขตกึ่งเทพอย่างแน่นอนเนื่องจากความเร็วของเขาเร็วกว่าขอบเขตเทียนจุนขั้นสูงสุดอย่างน้อยหลายเท่า เจียงอี้ยืนอยู่บนร่างของเทวาทมิฬโดยไม่รู้สึกถึงกลิ่นอายความแข็งแกร่งใดๆหรือพายุใดๆเลย ร่างของเทวาทมิฬนั้นไม่ได้ส่องแสงม่านพลังใดๆทำให้มันดูลึกลับมาก เจียงอี้มองไปรอบๆครู่หนึ่งแล้วถามเชี่ยนเชี่ยนด้วยความสงสัยว่า องค์หญิงเชี่ยนเชี่ยนด้วยความเร็วเช่นนี้เราจะไปถึงตำหนักซวนหวูเมื่อใดกัน10 วัน เชี่ยนเชี่ยนยิ้มกว้างและตอบอย่างสุภาพว่า เจียงอี้ เรียกข้าว่าเชี่ยนเชี่ยนก็ได้เชี่ยนเชี่ยนซาบซึ้งมากที่เจ้าช่วยชีวิตท่านบรรพบุรุษหากเจ้ายังเรียกข้าว่าองค์หญิงหรืออะไรก็ตามเชี่ยนเชี่ยนคงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากพูดกับเจ้าในฐานะนายน้อยเจียงอี้อย่าเลย แค่เรียกข้าว่าเจียงอี้เถอะเจียงอี้หัวเราะอย่างขมขื่นและถามด้วยความสงสัยอีกครั้งเชี่ยนเชี่ยนเจ้าเป็นสายเลือดเดียวกันกับใต้เท้าอาลูหรือ เจ้าเป็นเผ่าพันธุ์อะไรกันเชี่ยนเชี่ยนยิ้มแล้วอธิบายว่าใช่แล้วเรามาจากเผ่าพันธุ์เต่าทมิฬแต่เมื่อเราแปลงร่างข้ารู้สึกว่าข้าไม่ได้ต่างจากมนุษย์เลยข้าเป็นเพียงเชี่ยนเชี่ยนเจียงอี้ เจ้าคงไม่คิดรังเกียจข้าเพียงเพราะข้าเป็นเผ่าพันธุ์ปีศาจหรอกใช่ไหมทำไมถึงต้องเป็นเช่นนั้นล่ะเจียงอี้ตอบอย่างจริงใจว่าอันที่จริงแล้วตอนที่ข้าอายุได้16 ปี ข้าได้รู้จักกับจิ้งจอกน้อยตนหนึ่งและกลายเป็นสหายของมัน ส่วนสัตว์อสูรเหยาจื้อนั้นอาจเป็นเพียงแค่ราชันอสูรที่ไม่สามารถแปลงกายได้ แต่ข้าปฏิบัติต่อเขาในฐานะสหายเสมอ มังกรวารีสีทองเองก็เช่นกัน ข้ารู้สึกว่าตราบใดที่สัตว์อสูรมีเชาวน์ปัญญา พวกเขาก็ไม่ได้ต่างจากมนุษย์เลย และตราบใดที่เผ่าพันธุ์อสูรปีศาจแปลงกาย พวกเขาเองก็จะเป็นร่างมนุษย์และเรามีฐานะเท่าเทียมกัน ในใจข้านั้นเชี่ยนเชี่ยนเองก็เป็นแม่นางที่น่ารักเสมอมา เชี่ยนเชี่ยนกระพริบตาโตโตของนางและจ้องไปที่เจียงอี้ครู่หนึ่งก่อนที่จะพูดด้วยความกตัญญูขอบใจนะเจียงอี้คำพูดของเจ้าจริงใจนักเจ้าคือมนุษย์คนแรกที่ปฏิบัติต่อเผ่าพันธุ์ของเราเยี่ยงสหายอย่างแท้จริง ฮ่าฮ่าเจียงอี้หัวเราะและพูดว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดมีจิตวิญญาณและสิ่งมีชีวิตทั้งหมดล้วนมีทั้งดีและไม่ดีเผ่าพันธุ์มนุษย์เองก็มีคนชั่วมากมายเหมือนกันไม่ใช่หรือ มันก็หมายความว่าไม่ใช่ว่าทุกเผ่าพันธุ์อสูรปีศาจจะไม่ดีเหมือนกันอย่างเชี่ยนเชี่ยนเองก็เป็นหญิงที่จิตใจดีมากยามที่จิ้งจอกน้อยวิวัฒนาการและแปลงกายเป็นมนุษย์ได้ ข้าว่าพวกเจ้าทั้งสองน่าจะเป็นสหายที่ดีต่อกันอย่างแน่นอนโอ้ใช่แล้วเมื่อพูดถึงจิ้งจอกน้อยเจียงอี้ก็นึกบางอย่างได้ขณะที่เขาคิดถึงจักรพรรดินีสัตว์อสูร หวงฝูเทาเทียนและคนอื่นๆไม่รู้จักทวีปจิ้งจอกสวรรค์แต่เนื่องจากเชี่ยนเชี่ยนเป็นองค์หญิงแห่งทะเลลึกไร้สิ้นสุดนางน่าจะรู้เรื่องนี้เขาจึงรีบถามว่าเชี่ยนเชี่ยนเจ้ารู้จักทวีปจิ้งจอกสวรรค์หรือไม่ ทวีปนั้นเต็มไปด้วยเผ่าพันธุ์จิ้งจอกสวรรค์ทวีปจิ้งจอกสวรรค์เชี่ยนเชี่ยนขมวดคิ้วแล้วครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะส่ายหัวและตอบว่าข้าต้องกลับไปตรวจสอบข้อมูลก่อนไม่ต้องไปตรวจหรอก มังกรทมิฬเบื้องล่างยิ้มและพูดอย่างเฉยเมยทวีปจิ้งจอกสวรรค์อยู่ทางเหนือของทะเลลึกไร้สิ้นสุดและมันเป็นทวีปเล็กๆเชี่ยนเชี่ยนเจ้าอาจไม่รู้แต่ข้าเคยไปที่นั่นมาแล้วครั้งหนึ่ง ดวงตาของเจียงอี้และเจียงเสี่ยวหนูเป็นประกายจักรพรรดินีสัตว์อสูรปฏิบัติต่อพวกเขาอย่างดีและนางบอกว่านางกำลังจะกลับไปแก้แค้นเจียงอี้ต้องการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับนางและดูว่าเขาจะช่วยนางได้บ้างหรือไม่ ในอดีตความแข็งแกร่งของเขานั้นอ่อนแอและเขาไม่สามารถช่วยได้แม้ว่าเขาจะรู้อะไรก็ตามแต่ตอนนี้เจียงอี้และเจียงเสี่ยวหนูอยู่ที่ขอบเขตเทียนจุนแล้ว และมันเป็นเรื่องธรรมดาที่พวกเขาอยากจะหาทางช่วยจักรพรรดินีเนื่องจากเสี่ยวเฟยจะได้ไม่ต้องสูญเสียแม่ของนางไปเจียงอี้ถามด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าท่านใต้เท้าเทวาทมิฬ ทวีปจิ้งจอกสวรรค์อยู่ไกลจากที่นี่หรือไม่เราสามารถจะไปที่นั่นก่อนไปที่ตำหนักซวนหวูได้ไหมเทวาทมิฬเปล่งเสียงไม่พอใจเล็กน้อยและไม่ได้ตอบสนองใดๆขณะที่เชี่ยนเชี่ยนขมวดคิ้วขึ้น เนื่องจากอาหลูอยากให้เจียงอี้เร่งรีบไปที่นั่นภายใน1 เดือนมันจึงต้องมีบางสิ่งที่สำคัญหากพวกเขาไปยังทวีปจิ้งจอกสวรรค์พวกเขาก็ยังต้องใช้เวลาครึ่งเดือนแม้ว่าจะเป็นความเร็วของเทวาทมิฬก็ตาม ซึ่งนั่นหมายความมันจะล่าช้าได้เมื่อเห็นใบหน้าที่มีหวังของเจียงอี้เชี่ยนเชี่ยนก็กัดริมฝีปากของนางและพูดว่าข้าจะลองส่งข้อความถึงท่านบรรพบุรุษก่อนหากท่านบรรพบุรุษตกลง เราจะเดินทางไปยังทวีปจิ้งจอกสวรรค์เชี่ยนเชี่ยนหยิบป้ายสีน้ำเงินออกมาซึ่งมันต่างจากป้ายที่เฉียนว่านก้วนใช้มันไม่มีอักขระใดๆและเป็นเพียงแสงสีฟ้าที่ส่องสว่าง เมื่อผ่านไปครู่หนึ่งก็มีแสงสีฟ้าสว่างขึ้นมาอีกครั้งจากนั้นเชี่ยนเชี่ยนก็เหลือบมองและพยักหน้าท่านบรรพบุรุษบอกว่าให้เรารีบไปและรีบกลับมา ลุงทมิฬเปลี่ยนทิศทางเลยเทวาทมิฬตอบด้วยน้ำเสียงไม่พอใจเล็กน้อยในขณะที่เขาหันหลังและบินไปทางตะวันออกเฉียงเหนือและเพิ่มความเร็วของเขาด้านเจียงอี้และเจียงเสี่ยวหน่วยก็มีความสุขมาก ด้วยบุคคลทั้งสองที่น่าทึ่งของเผ่าพันธุ์ปีศาจมันคงไม่เป็นปัญหาที่จะทำลายทวีปจิ้งจอกสวรรค์ให้ราบเป็นหน้ากลองอย่างไรก็ตามพวกเขาไม่รู้ว่าจักรพรรดินีสัตว์อสูรยังมีชีวิตอยู่หรือไม่
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ